ซูมลำแสงนะครับเข้าออกได้ตั้งแต่ สิบ องศาจนถึง สี่สิบห้า องศาสำหรับ Fresnel FL สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับตัวไฟสปอตไลท์ของ Nanlite Forza หกสิบ ตัวนี้นะครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็น Fresnel เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมได้รีวิวตัวนี้ไป เป็น Fresnel เลนส์โฟกัสนะครับตัว เอฟ แอล ยี่สิบ จี เป็นของพวกไฟตระกูล Forza สองร้อย Forza สามร้อย Forza ห้าร้อย นะครับตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้อ่าเป็นแบบ Fresnel แบบใหญ่นะครับที่มาพร้อมกับ Barndoor ตัว Fresnel ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้นะครับในกล่องของเขานะครับก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะครับก็ดูสติกเกอร์ตรงนี้นะครับเป็น COBMedia นะครับเป็นประกันศูนย์ไทยมีการรับประกันความพึงพอใจในอุปกรณ์ด้วยนะครับตรงนี้มาเดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับใน unbox ตรงนี้ อ่าพอเราเปิดออกมาครับเราก็เจอกับถุงสีขาวขุ่นหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ชิ้นที่สองจะมีมาให้สองชิ้นนะในชุดนะครับ นี่ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ชิ้นแรกที่อยู่ในถุงแบบนี้ นี่ครับจะเป็นถุงผ้าสีเทาตรงนี้จะใส่ Fresnel ของเรามานะครับตรงนี้จะเป็น Fresnel ที่มีขนาดเล็กเหมาะกับคนที่มี Forza หกสิบ มากๆเลย ถุงหูรูดนะครับสายเป็นสีฟ้าเป็นสีประจำแบรนด์ Nanlite นะครับ ถุงสีฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นถุงแบบกำมะหยี่ด้านในนะครับด้านหน้าก็จะเป็นผ้าแบบผ้ากระสอบหนาๆนะด้านล่างก็จะเป็นแผ่นพลาสติกแข็งๆข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับอืมก็อยู่ในถุงมาให้อย่างดีเลยนี่ครับตัว Fresnel เล็กกระทัดรัดดีนะครับเราสามารถที่จะซูมลำแสงนะครับเข้าออกได้ตั้งแต่ สิบ องศาจนถึง สี่สิบห้า องศาสำหรับ Fresnel FL สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับแสงเข้มที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ องศานะครับถ้าเกิดเราหมุนไปที่ สี่สิบห้า องศาคือแสงมันจะกว้างแล้วก็แสงก็จะเบาลงนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แสงเข้มและพุ่งไกลนะครับก็ปรับมาที่ สิบ องศาตัว Fresnel ตัวนี้นะครับนอกจากเราจะสามารถที่จะซูมไฟเข้าออกได้แล้วเขายังช่วยเพิ่มกำลังไฟให้เราด้วยนะครับจากเดิมนะครับที่เราไม่ได้ใส่ตัว Fresnel นะครับเรามีแค่ตัวไฟ Forza หกสิบ เนี่ยระยะ หนึ่ง เมตรนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลักนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่ตัว Fresnel ตัวนี้เข้าไปเปิดไฟเท่าเดิมแล้วก็ระยะ หนึ่ง เมตรเนี่ยจะวัดได้ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ ลักเลยนะครับถือว่าเพิ่มมาอีกเป็นเท่าตัวเลยนะจะทำให้เราเนี่ยสามารถส่องไฟเนี่ยไปได้ไกลขึ้นแล้วก็แรงมากขึ้นนะครับแสงเนี่ยจะเข้มขึ้นอันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่สองก็จะมีมาให้อยู่ในถุงตรงนี้เหมือนกันตรงนี้จะเป็น Barndoor นะครับนี่แบบนี้ Barndoor ตัวนี้จะเป็นม่านบังคับแสงนะครับ เหมือนกับเป็นประตูนะ เวลาเราใส่เข้าไปที่ตัว Fresnel แล้ว เราสามารถที่จะบีบแสงให้กว้าง ให้แคบเป็นเส้นก็ได้นะครับ แบบนี้เราสามารถที่จะปรับได้เลยเป็นเส้นๆเล็กๆแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนที่เปิดใช้งานจริงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเมาส์เอาไว้ใส่สำหรับตัวหน้า Fresnel ของเรา ตัว Fresnel ตรงนี้นะครับ หน้าชิ้นตรงนี้จะเป็นแบบกระจกแก้วนะครับอืมแต่น้ำหนักเนี่ยเบามาก ใส่กับตัว barn door ไปแล้วนะครับ น้ำหนักรวมอยู่แค่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นเอง ราคาชุดนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทั้งสองตัวนี้ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อแล้วก็ดูแสงที่ได้ออกจากตัว Fresnel FL สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงวิธีการประกอบกันบ้างดีกว่านะครับ คนที่มีไฟ Nanlite Forza หกสิบ อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่ reflector หรือว่าใครที่ใส่อยู่ก็ถอด reflector ออกนะครับ แล้วก็เอาตัว Fresnel ตัวนี้ FL สิบเอ็ด ใส่เข้าไปแทนตัว Fresnel ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ได้เฉพาะตัว Nanlite Forza หกสิบ เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปใช้กับตัว Forza สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย นะครับ ก็ให้ใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่เห็นไหมว่ารูปลักษณะเขาใหญ่แตกต่างกันเลย เดี๋ยวเราจะลองใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงแรกก่อน ผมจะปิดไฟ background ก่อนนะ ปึ๊บ เรียบร้อยด้านหลังจะมืดแล้ว คราวนี้เรามาเปิดไฟดู ตอนนี้เราเปิดไฟตัว Nanlite Forza หกสิบ นะครับ แบบนี้แสงที่ได้เนี่ยก็จะบานออกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูแสงที่ได้จาก reflector นะครับ เราใส่ reflector เข้าไป ลำแสงเห็นไหมครับว่าลำแสงเนี่ยมันจะแคบลง แล้วก็เข้มขึ้นแสงเนี่ยจะสว่างขึ้นแน่นอน แต่ตัว reflector ตัวนี้มันไม่สามารถที่จะปรับขยายวงของไฟได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้งานได้มากขึ้น โดยการปรับขยายลำแสงของไฟเนี่ยก็ต้องมีตัวนี้เข้ามาช่วยเหมือนเดิมอ่ะอันนี้คือแสงที่ได้จากการใส่ reflector แล้วคราวนี้เราจะมาลองดูใส่ตัว Fresnel เข้าไป เดี๋ยวเราจะยังไม่ใส่ barn door ก่อนนะครับ เราจะใช้ตัว Fresnel อย่างเดียว ตัวนี้ใส่เข้าไปแทนเลยครับ เห็นไหมครับว่าลำแสงเนี่ยมันโดนจำกัดแบบนี้เลย อันนี้คืออยู่ที่ สิบ องศานะครับ แสงเนี่ยเข้มมาก แล้วก็เราสามารถที่จะปรับได้ตั้งแต่ สิบ องศาจนถึง สี่สิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปที่ สี่สิบห้า องศาให้ดู เห็นไหมว่าตัวดวงไฟเนี่ยกว้างขึ้นประมาณนี้ อ่า เราก็แค่ซูมเข้าซูมออกนะครับ ดวงไฟใช้งานง่ายมากนะครับ ก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ของตัว Fresnel เนี่ยเขาจะมีตัวเลขบอกอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยระยะนี้คือ สิบ องศานะครับ ระยะนี้คือ สิบห้า องศา ระยะอันนี้คือ ยี่สิบ สามสิบห้า สี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย มีบอกหมดเลย โอเคครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัว barn door ให้ดูนะครับ ตัว barn door เนี่ยก็ใส่ไม่ยากนะครับ อ่า เราก็ใส่ตัวหน้าเลนส์ Fresnel เนี่ยเข้าไปด้านที่ไม่มีกิ๊บล็อกก่อนนะ เราก็มากดปุ๊บให้ตัวล็อกมันขยายออกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป แล้วก็ปล่อยนะครับ แค่นี้ก็ล็อกอยู่แล้วตัว barn door ของเรา แล้วก็ตัว barn door นะครับ สามารถที่จะหมุนได้ อ่า เวลาเราปรับองศา เดี๋ยวเราจะลองใส่ Fresnel FL สิบเอ็ด ครับ ที่ติดตัว barn door นะครับเข้าไปที่ Forza หกสิบ ของเราเปิดไฟเลยครับถ้าเกิดเราใส่ barn door นะครับแล้วเราอยากได้แสงที่มันเป็นเส้นเนี่ยตอนนี้ผมปรับอยู่ที่สิบองศาใช่ไหมครับตอนนี้ผมจะปรับให้มันเป็นเส้นนะครับมันไม่เป็นใช่ไหม พอมันไม่เป็นเราต้องทำไงเราก็แค่ซูมเข้าไปที่สี่สิบห้าองศาสังเกตลำแสงนะครับ มันจะยาวขึ้นเราก็ปรับได้เลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้มันสามารถที่จะหมุนได้หมุนปรับทิศของแสงได้นะครับแบบนี้อ่าแค่นี้เองเราก็สามารถที่จะเอาไปแต่งฉากต่างๆได้แล้ว ประมาณนี้นะครับในการใช้งานตัว Fresnel พร้อม barn door นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้ยากมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับช่วยทำให้งานวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยสร้างสรรค์แปลกใหม่มากขึ้นนะครับสำหรับตัว Fresnel FL สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็ขอขอบคุณทาง NanliteThailandByCOB Media นะครับที่ส่งตัวนี้มาให้ผมลองเล่นแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับส่วนคลิปหน้าเราจะมี gadget อะไรของไฟสตูดิโอ Nanlite ในรุ่นต่างๆนะครับมารีวิวให้ดูกันอีกติดตามชมกันในคลิปหน้าส่วนนี้หมดเวลาของผมแล้วครับสวัสดีครับ